ถั่วฝักยาวปลูกกี่วันถึงได้เก็บ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกับคุณนวลจันทร์นะครับ ปกติปลูกถั่วนี่กี่วันครับถึงจะได้เก็บครับ
45-60 วันค่ะ
ประมาณ 45-60 วัน
ค่ะ
ที่คุณนวลจันทร์ปลูกตอนนี้ปลูกได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ประมาณ 20 วันค่ะ
ประมาณ 20 วันก็อีกประมาณสัก 25 วัน
ค่ะ
ก็น่าจะได้เก็บตามปกตินะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราจะลองมาพิสูจน์กัน เราจะใช้ Lion Grow Lion Green ฉีดพ่น
ค่ะ
ไปที่ต้นนะครับ ฉีดไปประมาณสัก 15-20 วันครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วจะมาดูว่าเป็นพิสูจน์กันด้วยตัวนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกัน
ค่ะ
ถือว่าเราได้ฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงหลังจากนี้จะมาดูว่าสภาพต้นจะเป็นยังไง รวมไปถึงก่อนจะถึง
โอเค
อีก 25 วันข้างหน้า ต้นเป็นยังไงผลเป็นยังไง เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับครับผมครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ